ทนายรัชพลเศร้าหนัก อดเยี่ยมเพื่อนรักทนายตั้ม พร้อมเปิดใจเรื่องมิตรภาพและวอนอย่าเหมารวมวงการทนาย จากเหตุการณ์ที่สะเทือนวงการกฎหมาย เมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจกองบังคับการปราบปรามเข้าจับกุม นายษิทราเบี้ยบังเกิดหรือทนายตั้มทนายความชื่อดังในคดีใหญ่ ด้วยข้อหาฉ้อโกงฟอกเงินและร่วมกันกระทำความผิดฐานฟอกเงิน โดยการจับกุมนี้เกิดขึ้นในพื้นที่ตำบลแสนภูดาษ อำเภอบ้านผู จังหวัดฉะเชิงเทรา ท่ามกลางความสนใจของสังคม เนื่องจากทนายตั้มเป็นบุคคลที่เคยมีบทบาทในการให้ความช่วยเหลือ ผู้ที่ต้องการความยุติธรรมในหลายคดี อย่างไรก็ตาม เมื่อเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น ทำให้หลายคนเริ่มตั้งคำถามต่อวงการทนายความและความน่าเชื่อถือในอาชีพนี้ ล่าสุดวันที่ 8 พฤศจิกายน นายรัชพล ศิริสาคร หรือทนายรัชพล ทนายความที่มีชื่อเสียงอีกคนและเพื่อนสนิทของทนายตั้ม ได้เดินทางไปยังกองบังคับการปราบปรามเพื่อเข้าเยี่ยมทนายตั้ม อย่างไรก็ตาม เขาเผยว่าแม้ตนจะตั้งใจไปให้กำลังใจเพื่อน แต่เจ้าหน้าที่แจ้งว่ายังไม่สะดวกให้เข้าเยี่ยม เนื่องจากทนายตั้มอยู่ในช่วงของกระบวนการสอบสวน ทำให้ทนายรัชพลต้องกลับไปด้วยความเศร้าใจ และไม่ได้พบหน้าทนายตั้มตามที่ตั้งใจไว้ นายรัชพลเปิดใจว่า เขาและทนายตั้มมีความสัมพันธ์ที่ยาวนานและแน่นแฟ้นมาก เนื่องจากรู้จักกันมาตั้งแต่สมัยที่ต่างก็เป็นทนายใหม่ๆ การที่ทนายตั้มกำลังเผชิญกับปัญหาครั้งใหญ่เช่นนี้ ทำให้เขารู้สึกเป็นห่วงและเสียใจไปด้วย แต่ถึงกระนั้นเขาก็ย้ำว่ามิตรภาพระหว่างตนและทนายตั้มไม่อาจตัดขาดได้ ถึงแม้ว่าวันนี้เราอาจจะอยู่ในสถานการณ์ที่แตกต่างกัน แต่เราก็ยังเป็นเพื่อนกันไม่อาจตัดขาดได้ เพราะเราสนิทกันมานาน นายรัชพลกล่าวต่อว่า ถึงแม้จะมีเรื่องราวเกิดขึ้นกับทนายตั้ม แต่เขาก็ยังเคารพในมิตรภาพและไม่เคยซ้ำเติม พร้อมย้ำว่า ทุกคนต้องรับผลจากการกระทำของตัวเอง ถ้าใครทำดี ก็ย่อมได้รับผลดีตอบกลับ แต่หากใครทำไม่ดี ก็ต้องรับผิดชอบในสิ่งที่ทำลงไป เขายังเปิดเผยว่าความเห็นส่วนตัวของเขาในเรื่องนี้คือ การกระทำของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ไม่อาจใช้ตัดสินคนทั้งวงการหรือแม้แต่อาชีพทนาย เพราะทุกอาชีพมีทั้งคนดีและคนไม่ดี ตอนนี้มีคนวิจารณ์อาชีพทนายเยอะ หาว่าทนายเป็นคนไม่ดี ก็ต้องฝากบอกว่าเรื่องการทำดีหรือไม่ดีเป็นเรื่องส่วนบุคคล ไม่ได้เกี่ยวกับว่าเป็นทนายแล้วจะต้องเป็นคนเลวเสมอไป ทนายรัชพลกล่าว พร้อมแสดงความเห็นว่าสังคมไม่ควรตัดสินคนทั้งวงการทนาย จากการกระทำของคนเพียงไม่กี่คน แม้ว่าทนายตั้มจะถูกตั้งข้อหาหนัก และกำลังถูกสอบสวนในขณะนี้ ทนายรัชพลยังคงยืนยันในหลักการ ผู้ถูกกล่าวหาย่อมบริสุทธิ์จนกว่าศาลจะมีคำพิพากษาถึงที่สุด เขากล่าวว่าในฐานะเพื่อน เขาไม่เคยซ้ำเติมทนายตั้ม และจะให้กำลังใจเสมอ อย่างไรก็ตาม เขาก็ไม่ได้เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับกระบวนการทางกฎหมายของทนายตั้ม เขาเชื่อว่าเพื่อนของเขามีทีมทนายที่มีประสบการณ์และเขาไว้วางใจอยู่แล้ว ถึงศาลจะยังไม่ตัดสิน ทนายตั้มก็ยังถือว่าบริสุทธิ์ ทุกอย่างต้องรอผลของกระบวนการยุติธรรม ตนไม่ได้ซ้ำเติม แต่เราก็จับตาดูในคดีนี้อยู่ เขากล่าวอย่างหนักแน่น เมื่อถูกถามถึงการติดต่อกับทนายตั้มครั้งล่าสุด นายรัชพลเล่าว่าการสนทนาครั้งสุดท้ายเกิดขึ้นเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา ขณะนั้นทนายตั้มอยู่ที่จังหวัดนครพนม และได้โทรศัพท์มาหาเพื่อแจ้งว่าเขากำลังเปลี่ยนโทรศัพท์ และ Facebook ชั่วคราว ซึ่งทำให้การติดต่อของทั้งสองคนขาดช่วงไป นายรัชพลกล่าวถึงกลุ่มไลน์ของเพื่อนทนายที่มีสมาชิกประมาณ 8 คน ซึ่งตั้งขึ้นมานานแล้วว่า กลุ่มไลน์ยังมีการส่งข่าวสารกันอยู่ เพียงแต่ทนายตั้มไม่ได้ตอบอะไร เพราะเขาได้เปลี่ยนไลน์ชั่วคราว พร้อมย้ำว่าแม้จะเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น เขาก็ยังคงอยู่ในกลุ่มเหมือนเดิม โดยไม่คิดออกจากกลุ่มเพื่อน ผมยังเป็นเพื่อนที่ดี ไม่เคยซ้ำเติมหรือทำให้เพื่อนรู้สึกโดดเดี่ยว แม้ว่าตอนนี้ทนายตั้มจะไม่สามารถตอบกลับได้ แต่เราทุกคนก็ยังอยู่ตรงนี้ เขากล่าวด้วยน้ำเสียงจริงใจ ในส่วนของคดีความ นายรัชพลกล่าวว่าเขาไม่สามารถเข้าไปเกี่ยวข้องได้ เนื่องจากไม่รู้ข้อเท็จจริงทั้งหมด และเป็นเรื่องที่ต้องปล่อยให้กระบวนการยุติธรรมดำเนินไปตามขั้นตอน เขายังระบุว่าทนายตั้มได้กล่าวถึงการมีหลักฐานสำคัญที่จะใช้ต่อสู้คดี ทนายตั้มมีทนายความที่ไว้วางใจในคดีนี้ ตนคงไม่เข้าไปยุ่ง เพราะข้อเท็จจริงต่างๆเราก็ไม่รู้จริง ปล่อยให้เป็นเรื่องของคดีที่เขาว่ากันไป แม้ว่าทนายตั้มจะต้องเผชิญกับสถานการณ์ที่ยากลำบาก ทนายรัชพลก็ยังคงยืนยันว่าเขาหวังดีกับทนายตั้มเสมอ และจะยืนเคียงข้างในฐานะเพื่อน พร้อมทั้งขอให้สังคมเข้าใจว่าอาชีพทนาย ไม่อาจเหมารวมได้จากการกระทำของบุคคลเพียงคนเดียว ผมไม่รู้ว่าผลลัพธ์จะเป็นอย่างไร แต่ที่รู้คือ ผมยังเป็นเพื่อนของเขาเสมอ นายรัชพลทิ้งท้ายด้วยความหวังว่าสังคมจะมองวงการทนายในแง่ที่เป็นกลาง และไม่ตัดสินจากเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่ง